เลยเบิ่งบ่ไหวผ่านค่ะ อืม อืม สด ว่าสมยังกินอยู่นะเอาแซ่บเนาะอืม สมแซ่บเนาะอืม เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาว่าซั่นติ <laughs> สมคักสมแหน่สมอีหลีจ้าอืม อืม มาจ้ะแล้วแล้วพี่น้อง ยำบักม่วงเป็นตาแซ่บบ่โอ้ยใหญ่ๆๆอืมก็ได้กินนำเขาอยู่เด้อตามฤดูกาลอยู่เด้อจ้า เฮียซะบ่ได้กิน สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้ความแซ่บนี่เลยจ้าบักม่วงเบา บักม่วงเบาบ้านเฮา สั่งตรงมาจากประเทศไทยเบย จากเพจนี้เลยจ้ะ สดจริงมีวิธีทำให้ด้วยจ้ะ เมนูกับแกล้มจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้กินแนวเปรี้ยวๆแนวเปรี้ยวๆได้กินข้าวคั่ว ส้มแข้วพี่น้องมันว้าวุ่นส้มแข้วมาจ้ะจวด อืม บันเทิงศิลป์ละบาด กินแล้วก็ ตัวไผตัวมัน ยำมะม่วง ใส่สตอ สตออยู่ข้างล่างเลยจ้ะ บังเอาจ้ะพี่น้องบังเขาก็สุกจุบจุบจุบ <laughs> มันแสบมาได้แบบลีลาคัก อืมอืม โอ้ย โอ้ยขับบ้าน ครับ อืม อืม เลยเบิ่งบ่ไหวผ่านค่ะ อืม อืม สด อ่า อืม สุดยอดอืม ได้กินของนี่เลยจ้ะมะม่วงบ้านเฮานี่ มะม่วงเบาเนี่ยจ้ะแซ่บสุดเลยเนี่ย จะต่อครับ อืม โอ้ย บ่ได้แขวบ่ดีบังคือข่อยจ้ะ อ้าว อืม จะสตอละแซ่บเลยจ้ะ อืม เป็นสตออัน ก็อย่างล่ะ แผงหนึ่งนะ หน่วยหนึ่งบ่จ้ะสตอเขาเรียกเป็นฝักเนาะหนึ่งฝัก อืม เป็นน้ำตาม อืม เนี่ยสมของแท้อืม อืม แต่มะม่วงกับไม่ผักเลยค่ะ อืม แล้วว่าสิไปซอยข้างนอก หนาว ทั้งแดดทั้งทั้งแดดทั้งหุ่ม อืม เลยแขวบริบางไม่ไหวจ้ะ นำได้อยู่เห็นปะ อืม แซ่บจนเลี้ยมือเลี้ยแขนแล้วค่ะ แบบให้ไปจริงจ้ะ อืม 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 พี่น้องจ้ะสุดยอดแล้วจ้ะ สุดยอดจริงๆค่ะบักม่วงอันเนี้ย แซ่บที่สุด ระดับโลก อืม การันตีความแซ่บ เราเดินกินข้าวแล้วนะ ถึงกาดสดป่านนี้ <laughs> กินข้าวร้องทองแล้วกินข้าวกับยังล่ะเขาปนด้วยจ้ะเด้อปนหมูหวานนี่แหละ เขาปนกับข้าวสวย อยากกินมะม่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ไปขูดฟันบนเดี๋ยวแบบนี้พี่น้อง หอมแห้งเลย ความอยาก ปั่นบักพริกก่อนตลอดเลยปั่นบักพริก ปั่นบักพริกใหม่ๆใส่ หอมขนาดชุนละ อืม ให้ฟังเสียงหยำ จะได้ปวดแขว กรอบอยู่จ้ะ บ่กล้าหยำแห้ง เห็นเพจหนึ่งกินเนาะกินทั้งพวงเลยขอยอยากเฮ็ดอยู่ขอยจงไว้พวงหนึ่งอยู่ <laughs> อยู่แขนซิดนะพวก
Oui.
แขนซิดละ ผัวข่อย มีหม่องหนังเมียเมียหยุดที
คุณกิน อะไรครับ อืม
บอกม่วง
อืม
เปล่าดู
แซ่บๆครับ
แล้ว เอาปะสักคำ
Comme tout. Tu sais de Pinang. สวัสดีครับพี่น้อง
มันบ่หัวก็เอา
อืม
ผู้เบา อืม
อืมอืม อืมอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
Very kind.
เป็นว่าเป็นอิ่มแล้วเบาดอกแล้ว
You don't like now. Take away. You don't like, you don't like it.
นี่ นี่ แสบเนาะมันแสบกับเทศหนางสิตัว พอเขาว่ามันบ่แสบสิเฮ็ดหนางสิ แสบ
Can make the face if you want.
หืม
The face, the pain, I can do this.
มันเสียวแขวกว่าเออ ได้ความอยากคนเนาะ มาขังเด้อ ครั้งนี้บ่เศร้าบ่เศร้าเสียวแล้ว โอ้ย แซ่บ ว่าสมยังกินอยู่นะเอาแซ่บเนาะอืม สมแซ่บเนาะอืม เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาว่าซั่นติ <laughs> สมคักสมแหน่สมอีหลีจ้าอืม อืม อืม ข้อยเคยกินอยู่บักม่วงเบาสมคัก เบิดกินโดนกินดี อืม ให้บ่เบิดเด้อเนี่ย ซื้อมาอัน ครึ่งกิโล ให้บ่เบิดจ้ะ ได้หลายอยู่นะจ้ะ อืม ไปสตอไปกับ แล้วมีสตอใส่บ้างนะใส่ไปจ้ะ น้ำมะม่วงใส่บักสตอ อืม แล้วตัวไผ่ตัวมัน จองหนำท่าน สุดยอดจ้ำจิ้มคนกับแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บครับ อืม เพิ่มปวดอ่ะ ยำแข็งๆดูโดนหลายปวดอ่ะ ลืมไปฟันบนจ้ะ เป็นเฮ็ดให้ข่อยบ่แล้ว มันหลายๆเป็นว่า <laughs> ญี่ปุ่นข่อย เลยก็ต้องไปสองรอบ อืม อืม อันนี้มันเหี่ยวมันก็เลย หยาบถ้าสดๆมันสิกรอบ ยำได้อยู่ ป้าดพี่น้อง บ่ได้กินอีหลีจ้ะโดนบักคักเลย ขนาดเมียบ้าน หลายปีก็บ่ได้กินได้หายากเนาะบักม่วงเบา เนี่ยบ่ถึกยามก็บ่ได้กินเนาะ ขออนุญาตกินให้หมด ค่อยๆกิน อืม เอาเลยพี่น้องมันจะออกเหลือง <laughs> กินแล้วก็โตไผโตมันเด้อแลนมันทัน <laughs> มันสิแตกคาส่ง <laughs> พี่น้องจ๋าแซ่บคักแซ่บนะอืม โดนๆจะได้กินกับพี่น้องบักม่วงเบาน่ะ <laughs> มาเด้อคนเอ้ยพี่น้องจ๋าอืมโชคดีอยู่จ้ะโชคดีจริงๆที่สาวเดือนอยู่ไกลบ้านยังได้กินของบ้านๆเราเนาะพี่น้องเนาะแซ่บคักแซ่บนะ อยากสดเบิดอยู่จ้าบ่ไหวสิแสบท้อง <laughs> เอาละพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะจ้า สาวเดือน ชาแนลนะจ๊ะแล้วก็เพจสาวเดือนไกลบ้านค่ะพี่น้องเป็นเพจสำรองเอาไว้เก็บเห็ดเนาะเก็บเห็ดเก็บของป่าเก็บกระเทียมป่าจ่ายยามมันออกเดี๋ยวจะพาไปเก็บไปเบิ่งค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ